ดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้พอบ่าวญ้อคือเก่าครับ บ่าวญ้อได้ไอ้ปลาทูครับมื้อนี้กินของทะเลครับโอ้ผักหญ้าหญ้าหลายครับบ่าวญ้อว่าสิตำครับมามาครับ บ่หลายยายห่างเนาะตำกันเลยครับผม อันดับแรกเอาพริกลงก่อน คือสิบ่เผ็ดบ่าวญ้อก็เลยเอา พริกป่นมาใส่นำ หมูเจ้าอะของรส ปลาทูนี่เราก็ใบแล้วครับ เอาแต่เนื้อเพิ่นเนาะครับเนาะ หอมเด้อปิ้งปลาทู โอ้ฮ้อน ตำดีๆเนาะครับเนาะบ่ายเข้าก็สิแซ่บ โอ้หัวเพิ่นหอมขนาดโอ้ยอดใจบ่ไหวครับ อื้อ หือ โอ้แซ่บ ผักบ่าวญ้อเป็นผักกฐินครับ โอ้ยหลายอย่างเต็ง นี่อันหอมครับอันนี้โอ้ผักเลย อื้อหือ เป็นเนื้อเพิ่นเนาะครับเนาะ แล้วก็ของทะเลเนี่ยก็ได้ แมลงวันฝูงบินต่ำก็ถือกันได้เด้กับของทะเลครับ ทักทายกันโลดมาก็ได้ โอ้มีไข่นะครับปลาทูก็ไข่ล่ะ <laughs> ใส่รุ่นเนาะครับเนาะ ไข่ปลาทูน้อยเนาะบ่คือไข่ปลาขาวบ้านเฮาเนาะ ขาวบ้านเฮาเนาะ ไข่ใหญ่ เต็มท้อง ขออนุญาตใช้มือหน่อยเด้อครับเด้อ อ๋อตัวสุดท้ายแล้วครับ ใส่หลายขนาดบ่าวญ้อตำ จึ๊บ เพื่อผู้เฒ่าเนาะครับเนาะ การอันนั้น โอ้ บ่าวญ้อเอาออกมานี้ก่อนซอยหอมก่อนครับ บ่าวญ้อก็เตรียมไว้แล้วล่ะหอมก็ได้ โอ้น้อย โอ้หอมจนหอม ซอยหอมก่อนนะครับเฮ็ดไวๆแหน่จักหน่อยเนาะ มันจั่งคือ เพราะว่าตำนี่มันต้องตำแห้งมันต้องใส่เทื่อเดียวเลยครับ เอาขออนุญาตใส่มือเด้อครับเด้อ มีเสียงรบกวนข้างๆก็ครึ่งขอโทษขออภัยนะครับเด้อ เพราะว่าเพิ่นมานั่น งาน บ่าวญ้อก็สิตำแล้วบัดนี้ พี่น้องใส่หอมเข้าไปแล้วโอ้ยพุ่น คักหลาย เอามาใส่น้ำครับ เอาตำจักหน่อยแล้วบ่าวญ้อจั่งสิมาปรุงเด้อครับเด้อขอ ขอตำก่อนครับหน่อยหนึ่ง โอ้ ได้ที่แล้วครับตำปลาตำหอมตำพริกที่เฮาจี้เฮาหยังมาเข้ากันเรียบร้อยแล้วครับ เราก็มาเพิ่มกันนะครับความแซ่บกันมัน อันนี้ผง นัวหรือว่าแป้งนัวนะครับเนาะ เนาะ น้ำปลาร้า ใส่ จักหน่อยครับเพราะว่าปลาเพิ่นนัวอยู่แล้วเนาะ มีพริกผง บ่าวญ้อเอามาพริกมาใส่หน่อยยามมันบ่อันนั้นใส่พอเพิ่นแดง ยามอันนั้นครับเนาะ เอาใส่เบิดโลด ใส่แล้วบ่าวญ้อก็ตำแล้วครับบัดนี้ โอ้เริ่มหอมแล้วเด้ เอาแล้วแล้วครับบัดนี้ โอ้มีสิได้การได้แล้ว ปลาเพิ่นนัวแล้วบ่ต้องใส่หยังหลายครับ อาหารทะเล เอาบ่าวญ้อก็สิคั่วแล้วบัดนี้โอ้หมักแตงจนตก พู้นน่ะพี่น้อง โอ้ โอ้เห็นบ่ ใส่อันนั้นเข้าไปแดงเลยเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ว้าหิวแล้วบัดนี้ เอาสิลอง กินแซ่บๆเบิ่งดู ติบข้าวก็อยู่ใกล้ๆนี่โอ้ย ครับบัดนี้ โอ้แล้วล่ะขอเอาขึ้นนั่น เครื่องแต่งจักหน่อยเด้อครับเด้อโอ้ เอา ติบข้าวแล้ว โอ้คำใหญ่ๆโป่งๆพี่น้องต้องย้ำมันเบิดยายนางวะคำตาสวด เอ้ย กดสากพี่น้องเอ้ย อืมเสียงรถลูกสาวมาครับอันน่ะ โอ้ แล้วเหรออืม อืม โอ้โห บ่ายบ่ายพี่น้องบ่ายบ่าย เหมือนบ่ายโมงเด้อบ่ายป้า โอ้เฮียพี่น้องเอ้ย คุณน่ะโอ้ยแต่เสียบขนาด คำใหญ่ๆโป่งๆคำตะสวดมันว่าบ่ต้องย้ำมันเบิดยายนางว่า โอ้ยขออนุญาตเด้อครับเด้อ อืม อืมครับ อืม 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 ชิมแน่พี่น้องเอ้ย อืม อืม แซ่บ อืม อืมอืม อืม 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 ฝีมือบ่าวญ้อมันจะตำปลาทูกับพี่น้อง ถูกใจก็ไลค์กดแชร์นะครับติดตามฟังแล้วก็ มาเพื่อนครับสวัสดีครับ